หนังวันนี้ที่ไปดูมาสนุกมากเลยเนอะ
ใช่สนุกมากเลย
สยองมากเลยอ่ะหูยฉากพระเอกกินตับมา
เออโคตรน่ากลัว อืมเฮ้ยเดี๋ยว รถคันนี้มันคุ้นๆป่ะ
คันนี้เหรอ
เออ
อ๋อไอ้รถข้างบ้านไงที่มึงออกมาใหม่อ่ะที่เราแอบดูกันน่ะ
อ๋อก็ว่าแล้ว อ๋อว่าแล้วทำไมคุ้นๆ
เออ ไปเถอะ
ป่ะ เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
ในรถอะมีเงาอะไรไม่รู้อะ
ไหน
นั่นน่ะข้างในอะดำๆอะ
เฮ้ยมีเงาตะคุ่มตะคุ่มจริงๆด้วยอ่ะคันนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลย
เออ นั่นดิ
ทำไมอ่ะเอ้ยน่ากลัว
ไปดูไหม
ไม่อ่ะสยองอะคันนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลยไปเถอะ ถึงแล้ว เสียงอะไรอ่ะโหยหวนเชียว วิทยุเราเหรอก็ปิดแล้วนี่ หรือว่าโทรศัพท์ไม่นี่ ข้างนอกเหรอ เสียงน่ากลัวมากเลยอ่ะ เสียงมาจากคันนี้ ใช่เลยกูโดนแล้วกูโดนผีหลอกอีกแล้ว ใช่เลย
ฮัลโหล อ่ะเขารอที่เดิมนะ เออนั่งอยู่หลังกระบะรออยู่โอเคจ้าจ้ะ เฮ้ย ไม่ดิไม่มีใครเล่นอะไรอย่างนี้มั้ง ทำไมรถโยกอ่ะ เฮ้ยไม่อยู่แล้วเว้ย
กี่โมงแล้วเนี่ยป่านนี้รอนานแล้วมั้ง เป็นไรเป็นอะไรวิ่งหนีอะไรมา
เจออีกแล้วคันนั้นน่ะคันบ้านนั้นน่ะ
เจออะไร
รถโยกเอง
อย่าบอกนะคันของเพื่อนบ้านคันนั้นน่ะ
จริงใช่
อีกแล้วเหรอ
เออ
เนี่ยเพิ่งเจอเหมือนกันตอนมาได้ยินเสียงโหยหวนน่าหลอนมากเลยแล้วนี่เจออะไรมา
จริงดิ รถโยกเองไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ
หูยหลอนน่ะหนีต้องไปบอกเขาไหม
ไปเถอะบอกเถอะไม่ไหวแล้ว
เออบอกเขาไม่ไหวแล้วยิ่งอยู่ข้างบ้านด้วย
ป่ะ ป่ะ
นั่นไงเขามาพอดีเลย
ใช่ป่ะคนนี้ใช่ไหมเจ้าของรถอ่ะ
นี่ไงนี่ไงมาพอดีเลย
ถามเลย
ถามเลยเหรอ
ถามเลย
คุณคะรถของคุณนะคะฉันว่ามันน่าจะมีอะไรนะคะ มันหลอนมากเลยนะคือเมื่อวันก่อนก็เห็นเป็นเงาตะคุ่มใช่ไหมดำๆอ่ะแล้วเมื่อเช้าอ่ะก็ยังได้ยินเสียงโหยหวนน่ะ
ใช่ เออเมื่อกี้เรายังโยกเองด้วยนะ
ใช่
อ๋อ วันก่อนที่คุณเห็นเงาตะคุ่มอ่ะ อยู่ไหนวะ อ๋อเจอแล้ว
ต้องมีอะไรแน่ๆเลยไปเถอะ
แล้วก็เมื่อเช้าที่คุณได้ยินเสียงอ่ะ เฮ้ยทำไมเธอต้องทิ้งฉันไปด้วยอ่ะ
กลับมาคุยกันได้ไหม
กลับมาเถอะนะ
ใช่เลย
ส่วนเมื่อกี้ก็ ไม่เรามีอะไรเรามาคุยกันได้ไหมอ่ะ อย่าเลิกกันดิวะอย่าเป็นอย่างนี้ได้ไหมอ่ะขอร้องอ่ะ
อ๋อ ที่ร้องไห้นั่นคือ เสียงโหยหวนเหรอ อ๋อ
อย่างนี้นี่เอง
เหตุการณ์ทั้งหมดคือเราเข้าใจผิดเหรอ
เออ
ตกใจหมดเลย
นั่นดิใจวายหมดแล้วเนี่ย
นึกว่ารถมีอะไรโธ่
รถมือสองมันไม่น่ากลัวอย่างที่คุณคิดนะคะเนี่ย ไปซื้อที่ศูนย์รถยนต์ 54 นิวัฒน์คุณภาพก็ดีแถมบริการก็ดี รถก็มีมากกว่า 300 คันเลยนะคะ
อ๋อ ซื้อรถมือสองจากเต็นท์รถ 54 นิวัฒน์นี่เอง
ค่ะใครที่สนใจนะคะสามารถเข้ามาดูได้ที่ศูนย์รถยนต์ 54 นิวัฒน์เลยมีให้เลือกมากกว่า 300 คันเลยทีเดียวค่ะ
ใช่เลยค่ะ